สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปด หัวข้อเขารักเราแล้วหรือยังนะคะ มาดูกันเลยค่ะ กองหนึ่ง กองสอง กองสาม กองสี่ กองห้านะคะ อย่าลืมอธิษฐานก่อนเลือกกองไพ่นะคะ กองที่หนึ่งเขารักเราแล้วหรือยัง ได้ไพ่ The Chariot นะคะ มันเหมือนกับว่าเขากำลังเดินหน้าจีบเรานะคะ อืม แต่ว่าตัวเขาก็อาจจะแบบ ถ้า ถ้า ถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยมองว่าเขา เขาน่าจะ จะชอบเรานะคะ แต่ถ้าเป็นเขาเป็นคนไทยมองว่าเขากำลังเดินหน้าจีบเรา แต่ระวังว่าเขาอาจจะมีสองตัวเลือกนะคะ หรือไม่เขาก็ต่างกับเรามากๆนะคะ โอเค กองกองที่สองค่ะ เขาน่าจะรู้สึกชอบเราแล้ว หรือว่ารักเราแล้วนะ ความรู้สึกของเขามัน มันงอกงามแล้วนะคะ มองว่ารักแล้วค่ะ กองที่สาม เออ เขารู้สึกว่าอยู่กับเรามันสบาย มันสบายใจ มันมีอิสระ ในความสัมพันธ์มัน มันรู้สึก มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ มองว่าเป็นความรู้สึกที่ดี มีความสุขนะคะ รักไหม The World นะคะ ก็รู้สึกพอใจนะคะ กองที่สี่ค่ะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็เงียบ เหมือนเขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นรักนะคะ แบบเหมือนเขาอยากจะศึกษาดูเราเงียบๆค่ะ คนกองที่ห้าค่ะ มันเหมือนกับว่าเขา เขาสนใจเรานะ มีการมาส่อง มีการเหมือนศึกษาเรียนรู้เรา แต่ยังไม่ถึงขั้นรักค่ะ